สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็ถึงวันที่แชร์คลิปแล้วนะครับก็ดีขึ้นนะครับผมเมื่อวานไม่ไหวเลยเมื่อวานกะว่า เล่นเสร็จนะครับกลับมาบ้าน ไปหาอะไรทานเสร็จก็กะจะ มาอัดคลิปต่ออะไรเงี้ยแต่โอ้ไม่ไหวจริงๆครับเมื่อยเหนื่อยแล้วก็เจ็บด้วยนะครับจริงๆแล้วไม่ได้เจ็บดอกนี้นะเจ็บดอกที่จะบอกไง ที่ถลายลงที่เกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ตาม IG หรือว่า Facebook ก็จะเห็นว่าผมแฟวแล้วลงอันนั้นไม่ใช่นะครับเจ็บตัวกลางครับคือลื่นครับแล้วซ้ำสองรอบที่เดิมเลยนะครับลงข้างๆอย่างนี้โอ้โหสะโพกกับ หน้าอกอะไรพวกนี้ครับคือมันล้าวนะครับแล้วก็คอนิดหน่อยคอมันเท่าไหร่ คือแล้วก็เหนื่อยด้วยนะครับเมื่อวานเล่นไปประมาณโอ้โหผมไปตั้งแต่ประมาณบ่าย 2นะครับ กว่าจะกลับบ้านก็6 โมงก็เล่นนานเหมือนกันไปก็ไม่ได้เล่นตลอดหรอกครับเล่นๆหยุดๆนะครับเอาเซิร์ฟไปลองนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับแล้ววันนี้นะครับผมจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการ เรียกความ confidence นะครับหรือว่าเรียกความมั่นใจ ให้กล้าเล่นนะครับผมสำหรับความคิดของผมเลยนะวิธีไหนที่ผมใช้เรียกความมั่นใจของผมมานะครับแล้วลองไปดูกันดีกว่านะครับ โอเคนะครับก่อนที่เราจะไปรู้การเรียกความมั่นใจของผม3วิธีนะ ผมขอ เกริ่นไว้นิดนึงนะครับเกี่ยวกับความไม่มั่นใจนะครับทำไมเราถึงไม่มั่นใจนะ สำหรับความคิดของผมนะที่เราไม่มั่นใจเพราะเรากลัวนะครับผม ไปเข้าเรื่องความกลัวที่ผมพูดไปแล้วนะ คือเพราะสเก็ตบอร์ดเนี่ยที่ไม่มั่นใจเพราะว่าอะไร เพราะว่ากลัวครับ1นะ2นะครับคือเล่นไม่คล่องนะครับ เลยทำให้เราไม่มั่นใจนะครับก็จะมี2หลักการนี้นะครับก็คือ1เรากลัวพลาดกลัวเจ็บมันก็จะโยงเกี่ยวกับการเล่นไม่คล่องเนี่ยไม่คล่องนะครับถ้าเกิดไม่คล่องเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับความพลาดความเจ็บนะครับผมคิดว่า2อย่างเนี่ยทำให้เราไม่มั่นใจนะครับผม โอเคนะครับเรามาดู วิธีการเรียกความมั่นใจเข้ากระเป๋าของผมนะ3วิธีนะครับไปดูครับวิธีแรกเลยนะครับผมที่การเรียกความมั่นใจของผมนะ ผมจะ ใช้วิธีฝึกครับฝึกให้คล่องเลยยกตัวอย่าง 50-50 นะถ้าเกิดเราเล่นอย่างเงี้ยผมจะหัด ออลี่นะครับ ollie ollie ขึ้นเส้นแล้วก็คล่องเสร็จก็ไปยืนตรงหน้า box ollie ขึ้น box ollie ขึ้น box อีก ollie ขึ้นบล็อกอีกคล่องอีกก็จะไหลนะครับไหลช้าๆก่อนนะครับเริ่มจากช้าๆนะครับช้าๆก่อนแล้วค่อยขึ้นแล้วเพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆนะครับ สมัยก่อนผมไม่ช้านะผมเร็วเลยแต่ว่าหลังๆเนี่ยผมว่าช้าก่อนนะครับดีครับหลังๆไม่อยากเจ็บมากนะครับก็ค่อยๆนะครับเพิ่มความเร็วช้าช้าเพิ่มความเร็วจะเพิ่มความจะบอกไงความมั่นใจให้เราได้นะครับก็คือง่ายๆเลยวิธีแรกก็คือฝึกให้ชำนาญนี่เองให้คล่องนี่เองจะทำให้เรามั่นใจเลยนะครับผมเพราะถ้าเกิดเราชัวร์เราคล่องเนี่ยยังไงเราก็มั่นใจนะครับผม โอเคนะครับวิธีที่2ไปดูกันเลยวิธีที่2เพื่อเรียกความมั่นใจของผมนะครับ เลือกอุปกรณ์จะบอกไง อันนี้เกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับ เล่นกับอุปกรณ์ที่เรารู้สึกว่า ไม่ฝืนตัวเองและเหมาะสมกับตัวเองนะครับผม ยกตัวอย่าง ผมจะไม่ฝึกราวกับผมหัดใหม่นะครับ ผมจะไม่ฝึก 50-50 กับราวเหล็กสูงขนาดนี้ 100%นะครับ หรือว่าขอบนะครับจะไม่ฝึกสูงอย่างนี้ ผมฝึก nose slide ผมจะไม่ฝึกเตี้ยแค่นี้ เพราะว่ามันยากครับ มันจะกึ่ง ollie ไม่ ollie มันจะกระโดด มันเล่นยากครับ รู้สึกแล้วผมพลาดง่ายด้วย ผมจะฝึกกับสูงสักประมาณนี้นะสำหรับ nose slide นะ ก็จะอะไรประมาณนี้นะครับ เลือกอุปกรณ์ที่ฝึกแล้วเรารู้สึกเฮ้ยปลอดภัยไม่อันตรายอะไรอย่างนี้นะครับผมมันจะรู้สึกดีนะครับ ยกตัวอย่างหนึ่งอย่างนะครับ อย่างเช่น ramp นะครับ แต่จริง ramp เนี่ยมันเป็นจะบอกไงมันกลับกันนะ สูง อันตรายน้อยกว่า แต่ไม่ได้หมายถึงสูงลิฟต์นะครับหมายถึงสูงประมาณหนึ่งอย่างเงี้ย แล้วก็มี slope นะครับ ไม่ใช่ชันมัน arcade นะ arcade แล้วมันโคตรชันเลย คือแบบ จะบอกไง slope แล้วลื่นนะครับ คุณจะไหลลงมากับ slope จะไม่เจ็บนะครับ แต่สำหรับ ramp เล็ก ๆ เนี่ย โหตกปักตกปักเลยนะครับ เจ็บครับผม ramp เล็กอันตรายกว่านะจริง ๆ แล้วแต่ว่าเห็นไหมคนเลือกที่จะเล่น ramp เล็กมากกว่าหนึ่งนะครับผม เพราะว่าหมายมันสั่งเฮ้ยล้มแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกไม่สูงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ทำให้คนมีความ มั่นใจมากขึ้นนะครับ ประเด็น 2 ก็คือเลือกอุปกรณ์ ที่เรารู้สึก อาจจะบอกไง สบายสบายต่อการเล่นของเรานะครับ จนชำนาญแล้วก็ค่อยปรับระดับนะครับผม อันดับ 3 นะครับก็เป็นเกี่ยวกับ safety นะครับ อย่างในภาพประกอบนะครับผม ก็อย่างที่ผมหัด nose pick กับ nose grind นะครับ ก็จะบอกไง ถ้าเกิดผมไม่ได้ safety เนี่ย ผมเล่นไม่ได้แน่นอนเลยนะครับผมฟันธงเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมเนี่ยขึ้นไปหลายทีแล้วนะ ผมลองหลายทีแล้วไม่กล้าลงไปนะครับ เพราะท่าเนี้ยมันต้องทิ่มหัวลงไปด้วยนะครับ ทิ่มหัวลงไปใน ramp เนี่ย แล้วถ้าเกิดมันจะบอกไงมัน hang เนี่ย มันติดเนี่ย ตัวผมลงไปเนี่ยเข่าเข่าผมก็จ่ายแน่เลยนะครับ ผมเข่าศอกอะไรไม่เท่าไหร่แต่เข่าเนี่ยผมกลัวมากเลย ถ้าเกิดเข่าสะบ้าแตกหรืออะไรก็โอ้โหแบบ เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ ข้อเข่าเจ๊งเนี่ยคือเล่นสเก็ตบอร์ดมีปัญหานะครับ ข้อเข่าข้อขานะครับพวกนี้ ผมจะค่อนข้างระวังมันประมาณหนึ่งกลัวครับ กลัวกลัวมันเจ๊งแล้วเล่นต่อไม่ได้นะครับ ก็เลยแบบเฮ้ยไปเอาสนับเข่ามาใส่ดีกว่า พอไปเอาสนับเข่ามาใส่นะครับ มันก็เปลี่ยนวิธีไปเลยนะครับพอขึ้นไปปั๊บเฮ้ยเรารู้อยู่แล้วว่าเข่าเนี่ย ถ้าเกิดมันลงเนี่ยไม่ต้องห่วงเรามี safe แล้ว take off แล้วครับพัวลงแฟนเอาละกูไม่เจ็บแล้วสบายแล้วเข่าอยู่แล้วครั้งนี้ที่ที่สองที่สามก็ไม่ยากครับกล้า take off อยู่แล้ว ทิมปั๊บโดดเลยทิมปั๊บโดดครับ ไม่นานก็ได้ครับ เพราะว่ามั่นใจครับ กูไม่เจ็บแน่นอน กูชัวร์แน่นอน ยังไงกูก็เอาเข่าลงแบบ แล้วก็จะบอกไง วิธีลงนะครับ ไม่ทำให้กล้ามเนื้ออักเสบด้วยนะ ลงไปคือไม่ฝืนกล้ามเนื้อลงไปเลย ตามแรงโน้มถ่วงนะครับ เฟดไปเลยนะครับ ถ้าเกิดฝืนบางทีเราฝืนจะบอกไงเราพัวแล้วเราลงไปเงี้ย แล้วเราฝืนนะกล้ามเนื้ออัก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 เงี้ยจะทำให้กล้ามเนื้อเจ็บได้ด้วยนะครับ ก็มี 3 วิธีนี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ก็ทำให้ผมได้ท่า nose pick กับ nose grind นะครับเป็นท่าที่เยี่ยมมากเลยนะครับ ถ้าใครอยากให้แชร์ก็ ลอง inbox มาหรือว่า ส่งข้อความมาผมก็ยินดีจะแชร์ให้นะครับ nose pick กับ nose grind เนี่ยได้ครับได้เลย แล้วก็ท่าต่อไปนะครับที่ผมจะเล่นก็น่าจะเป็น crooked นะครับบน mini ramp นะครับอย่างที่เห็นนะครับ ล้มครับ <laughs> ถ้าคนตาม IG กับ Facebook Boarding Time นะ แฟดนะครับผมโอ้ยถลอกครับผม คือจะบอกไงท่าเนี้ยโอ้ลงข้าง fakie อ่ะ จะบอกไงท่าลงข้างสวิชไม่ได้อะครับ มันเหมือนจะได้แต่มันเหมือนยากอะครับ ได้เหมือนกันแต่ว่า ไหลไปแล้วก็ลงเลยเงี้ยมันทำให้ผมเสียสมมติถ้าเกิดไหลไปแล้วหยุดแล้วลงโอเค ไม่มีปัญหานะครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆออกนอกเรื่องไปหน่อย ก็หวังว่าจะช่วยได้บ้างนะครับ เอาความมั่นใจมาใส่กระเป๋า แล้วก็ทำให้เรากล้าเล่นท่าต่อไปนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็ช่วยแชร์ไลค์ Subscribe ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ